ครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง Social Media Security นะครับ ทำไมต้องระวัง โซเชียลมีเดียกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปแล้ว มันง่ายมากที่จะตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงของเหล่ามิจฉาชีพ ตัวอย่างเคสที่เคยเกิดขึ้น เช่น การขโมยข้อมูลส่วนตัวไปนะครับ ประเภทของการหลอกลวง 1. Phishing ข้อความหรืออีเมลที่หลอกลวงเพื่อให้คุณคลิกลิงก์และกรอกข้อมูลส่วนตัว 2. Spam ข้อความที่ส่งมาเพื่อโฆษณาสินค้าหรือบริการมักมีเนื้อหาที่ไม่พึงประสงค์ สัญญาณเตือนภัย ระวังเอาไว้ให้ดี ข้อเสนอที่ดีเกินจริง เช่น คุณได้รับรางวัล ข้อความหรืออีเมลที่มีการสะกดผิดหรือดูแปลกๆ ลิงก์ที่ไม่คุ้นเคย วิธีป้องกันตัวเอง อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่แชร์ข้อมูลที่สำคัญ เช่น เลขบัตรประชาชน หรือรหัสผ่าน ใช้รหัสผ่านที่ซับซ้อน รวมตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ และเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่บ่อยๆ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูล เช็คความน่าเชื่อถือก่อนคลิกหรือให้ข้อมูลไป การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโปรไฟล์ให้เหมาะสม ปรับการเข้าถึงข้อมูลให้เฉพาะเพื่อนที่รู้จัก ระวังการแชร์ตำแหน่งในโพสต์หรือภาพถ่าย เพราะเสี่ยงถูก cyberstalker ได้ ความปลอดภัยของอุปกรณ์ อัปเดตแอปพลิเคชันและระบบปฏิบัติการอยู่เสมอ เพื่อป้องกันช่องโหว่ ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสและมัลแวร์ หลีกเลี่ยงการใช้ Wi-Fi สาธารณะที่ไม่มีความปลอดภัย อย่าเป็นเหยื่อให้กับเหล่ามิจฉาชีพ มีสติและคิดก่อนที่จะคลิก อย่าหลงเชื่อข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง สอนเพื่อนและครอบครัวเกี่ยวกับความปลอดภัยทางด้านออนไลน์ ขอบคุณที่รับชมครับ